สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูขนุน เราจะพาไปเช็คขนุนนะครับว่าสุกหรือยัง ไม่ได้กินนานแล้ว เราจะพาไปดูนะครับ เหลือแค่นี้ แค่นี้ ยังไม่สุกเลยนะครับ ส่วนอันนี้ เห็นไหมครับ เน่าหมดแล้ว โอ้ หมดต้น หมดต้นเลย เน่า อด อดเลยครับ อดเลย อันนี้ก็ไม่ได้มาดูนะครับ นี่ก็เน่า อันนี้ก็เน่าแล้ว กินไม่ได้แล้วนะครับ กินไม่ได้แล้ว ก็เหลือแค่สามลูก ต้องมาดูบ่อยๆ นะครับ ไม่ได้มาดูประมาณอาทิตย์หนึ่ง เน่าเลยนะครับ หมดแล้วต้น อ๋อ อีกลูกหนึ่งนะครับ นู่นอยู่ตรงนู้น อีกลูกหนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นไหม อีกลูก นี่ อีกลูกหนึ่ง สรุปไม่ได้กิน เน่าหมด เน่าหมดแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูนะครับ อีกประมาณสามลูก สามลูกก็จะสุกพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาทอด คอยดูนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ หวาน หวานฉ่ำครับ เนื้อก็จะเละๆ